อ่าแล้วก็มีช้าเร็วการทำช้าเร็ว
Timing ช้าเร็วเพลงเมื่อกี้มันช้าใช่ป่ะฮิปฮอปพอเปิดมาจำเป็นต้องเต้นช้าป่ะ ไม่จำเป็นเต้นของเราไปเรารู้สึกไงกับมันเราเรา feel feel ที่เราออกมาเวลาเราฟังเราอาจจะเร็วก็ได้ เพราะฮิปฮอปมันมันไม่ได้ตึกตาเราอาจจะเป็นตึกตาตึกตาอยู่ข้างในก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงหูเรามันฟังเพลงอยู่แล้ว เต้น timing ได้อาจจะเป็นแบบ ช้าเร็ว เร็ว เนี่ยเล่นได้หมดช้าเร็วนะ อาจจะใช้เพื่อ control ตรงนี้ก็เพิ่มได้
ก็มีระดับเป็นเลเวลในการเต้นมีบนมีกลางมีล่าง
เลเวลเลเวลนี่ได้ทุกอย่าง รวมหมดทุกอย่างยืนนี่ก็สูง ตีลังกาก็สูง ninety ก็สูงแต่แค่กลับหัว attack ก็สูง นะ top rock ก็สูง ลงมาก็ระดับนี้ ลงมาก็ footwork windmill flare อะไรพวกนี้ ลงมาอีกนอนแม่งเลย floor rock นะครับคือ เลเวล คือถ้าเป็นหลักของพี่เป็นการฟรีสไตล์คือไม่ได้สร้างท่าอย่างเดียวคือเราใช้ได้ทั้งหลักเนี่ยมันใช้ได้ทั้งสร้างท่าแล้วก็ไปฟรีสไตล์ได้ สองอย่างหมดยังไหม ถึงอย่างหนึ่ง
การรวม
อ๋อทักษะการรวม อืม ก็คือเอาหลักหลักหลักที่บอกเอามารวมกันลองผสม อาจจะใช้ timing กับเร็วช้าอะไรอย่างเงี้ยได้ ก็คือเร็วช้าคือ timing ใช่ป่ะเอาเร็วช้ามาผสมกับเลเวลก็ได้สูงต่ำ แต่เวลาฝึกนะของพี่ก็จะเป็นแบบสมมติว่าฝึกเรื่องเลเวลใช่ป่ะสูงต่ำ อ่าเฮดเฮดเฮดต้องทำอะไรป่ะ อ่าฝากไว้หน่อย การทำอะไรพวกนี้ทำให้คนอื่นเดาเราไม่ได้ มี timing การใช้การใช้เวลาช้าเร็ว มีการใช้ space พื้นที่ เคลื่อนที่ไปไหนก็ได้ทำให้ท่ามันเพิ่ม มีอะไรนะทิศทาง มี เลเวลสูงต่ำ แล้วก็ทำซ้ำ ทำซ้ำยังไงวะให้ทำให้ดูหน่อย พี่รู้พี่รู้ว่าทำไงแต่ว่าทำซ้ำสมมติ Indian นะ มันก็ซ้ำเท้าเดิมก็ได้ตึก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 นี้ก็ได้ เออซ้ำไปเรื่อยๆ Reverse ที่พี่พูดถึงอ่ะวันนี้คือมิติ มันมีมิติก็เหมือนแบบอย่างเงี้ยสูงต่ำทิศทางซ้ายขวาหน้าหลัง มีการพอนอกจากเราไปด้านนี้แล้ว ทำอะไรได้อีก อย่างนี้ เราทำอะไรได้อีก เนี่ยไปกลับ นะนี่ไงเห็นไหม ไม่เกี่ยวอะไรกับเราอ่ะอย่างนี้หมุนไปกลับนอกจากนี้เป็นอะไรออก ได้ไหมกลับได้ไหมได้ขึ้น ได้ไหม อย่าทำให้มันเป็นแค่วงกลม หรืออย่าทำให้มันเป็นแค่สี่เหลี่ยม เข้าใจที่พี่พูดว่าทำท่าให้มันเป็นอะไรก็ได้ ให้มันเป็นแบบ เป็นอะไรที่เรานึกออกอะแล้วเราทำได้ตอนนั้นทำเลย เออแต่ฟอร์มท่ามันก็ยังเหมือนเดิม นะครับ ส่วนเรื่องสไตล์อะไรไม่ต้องไปคิดมากทุกคนมีความเป็นมีสไตล์ตัวเองอยู่แล้วแค่เอาท่า basic อย่างที่บอกเรื่อง foundation เอาท่า basic ที่รู้มาใช้เหมือนพี่สอนไปนี่ก็เป็น basic เอาละเพิ่มเข้าไปเราจะใช้ไม่ใช้เรื่องของเราถูกป่ะแต่อาจจะแค่นิดเดียวใช้แค่นิดเดียวก็ได้ ก็ถือว่าโอเคแล้วเราอาจจะมาปรับเป็นของเราเองก็ได้ ได้หมดนะครับแล้วก็ต่อมันขึ้นไป ถามอะไรไหม เริ่มละ ถามอะไรปะ เคลียร์ปะ โอเคได้ครับงั้นจบก่อนวันนี้เราเจอกันสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวขอให้ น้องๆทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนครับอยู่บนอยู่บนเวทีแป๊บนึงก่อนนะ ขอเชิญน้องๆบนเวทีก่อนนะ น้องๆที่เวิร์กช็อปเมื่อสักครู่ เชิญบนเวทีก่อน
เชิญบนเวที
โอเคครับเดี๋ยวยืนยืนเข้าแถวข้างหน้านี้แล้วกันครับ เชิญพี่ชินบนเวทีด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวน้องๆมีตัวแทนกล่าวอะไรให้กับพี่ชิน
ครับ
สักนิดหนึ่งครับ
ก็มาจากภูเก็ตนะครับ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากที่ เป็น basic นะครับ ก็ basic ก็มีนิดเดียวอย่างที่ดูในคลิปก็ six step three step อะไรที่เป็นพื้นฐานนะก็มาที่นี่ก็ได้อะไรเยอะที่เป็นที่แตกออกไปจาก six step ที่แตกออกไปจาก basic พื้นฐานทำให้รู้อะไรมากขึ้นครับครับผมแล้วก็การ ที่พี่ชินสอนวันนี้ก็จะเอาไปนำไปซ้อมเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์มากขึ้นครับขอบคุณพี่ชินมากครับ
อยากให้ได้แรงบันดาลใจกันมากกว่าจริงๆไม่อยากให้ได้ท่าได้ท่าไปก็เดี๋ยวมันก็ลืม เข้าใจปะเหมือนเวลาพี่สอนปกติที่ก็จะมีคนมาเรียนเรียนแต่สุดท้ายมันมันก็ลืมเพราะมันไม่ได้ไปเอาไปซ้อมจริงๆคือมันก็แค่นั้นคืออยากให้แบบ เฮ้ยท่านี้มันต่อแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยกูลองทำท่าของกูสินี่จุดนี้ที่ต้องการแล้วเราจะเจอสไตล์ตัวเองง่าย ก็คือเป็นมิติใหม่ ใช้คำว่ามิติขอบคุณครับ
อ่า
Thank you ครับทุกคน